สวัสดีค่ะ พบกับช่องถิ่นอีสานเหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะ เก็บเห็ดคือเก่าค่ะ เห็ดระโงกเหลืองค่ะมื้อนี้ มื้อนะคะ
เหยียบแล้ว
น้องจอยเหยียบบ่ลูก โอ้ย ใครเหยียบจนมุนเบิดน้องจอยเอ้ย คุณนะคะ เอาไป เห็ดระโงกเหลืองแล้วค่ะเนาะ โอ้ย เจ็บขาแน่เลยค่ะเด้อ เจ็บขา เอาไปก่อนน้องจอยเนาะ โอ้ย หาใกล้ๆ เก็บนำกันเลยค่ะ ดอกกำลังดีเลย งามๆ เลย ของเพิ่นออกเป็นสีแบบนี้นะ
ใบปาล์มครับ
ใบปาล์มเต็งไว้
เอาได้ไหม เอาไหม
เอาสิ นี่ โอ้ ดอกนี้ก็ เอ้า บ่ยังบ่ได้อยู่ มาค่านั่นเต็ง อ่ะ ตอนนี้ก็เอาไป เอาอยู่บ่ตีนมันไว้ โอ้ งาปาล์มเต็งไว้ นี่ก่อน คันใดรุ่นนี้เบิดก็สิคักเนาะจอย งาม
ผู้ใดโทรมา
ให้อยู่งัวบ่เหยียบเนาะ โอ้ ออก ปลาปาม งาปามติ่ง อยู่ในอันหญ้าบ่ได้เปิดเบิ่งเนาะนางเนาะ เทื่อน อยู่ในอันปาม ไป เนาะพี่บัดนี้ มาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ ฮะ นี่จ้อยนี่ เก็บซ่าๆเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องฟ้าวไปทางใดดอก มีผู้ใดมาแย่งมาหยาดดอกเนาะค่ะเนาะ เก็บซ่าๆงามๆเลยค่ะนี่ พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เสียงเพิ่นเลื่อยไม้อยากเสียงรบกวนแหน่เด้อค่ะเด้อ ไข่หนึ่ง
นึกว่าเบิดแล้ว
ฮะ โอ้ โอ้ พี่ลูกพี่ โอ้ เสียงเขาเจ้าเลื่อยไม้ไหม โอ้ นี่เด้น้องจอย มันก็เป็นตะป๊อกแป๊กๆอยู่เนาะ อ่ะ เอาไข่นี่ก่อนนี่ โอ้ ไข่นี่ไหมคะนี่ โอ้ พุ่นน่ะ มันเอาซะเหลือเกินเนาะ เอาเห็ด อ่ะ มันอันเดียวนี่ ฮากปาล์มไหม ฮากปาล์มฮัดเพิ่น โอ้ มันคือเป็นจังซี่อันนี้ฮะ หึ มันยังอันตะเคิงจังซี่ตัวนี้
คือจังซั่น
ยังว่าหัวเหยียบบ่ หัวเหยียบหยัง
สองอันบ่ อันเดียว
สองดอกแม่ครู สงสัยงัวเหยียบหรือว่าอิหยังเหยียบมันเลยเป็นจังซี่ เอากิ่งออกพร้อมก่อน ยามไปวางใส่กันมันจังบ่ล้างยาก นี่ไข่ดึงนะ
ฝนสิตกบ่ฟ้า
ฟ้าฮ้องหึมๆอยู่ เอาตกลงมาแห้งๆโลด โอ้ยเจ็บขา ตัวเก่ามันก็ออกมานี่แล้วจอย โอ้ยไปเด้ไปเด้ ไปนะ มามามา เห็นปะ นี่
เปิดมีไฟบ่
งาปานเสียงเลยเนาะ ออกลักษณะนี้โอ้เสียงฟ้าร้อง ฝนจะถือลงมาแล้วนี่ เปิดมึงน้ำมันด้วยลูก เยอะงานเต็มแล้วมัน มาเป็นไข่โอ้ยหน่อย ไปหาไปหามึงห่มกอบัดนี้ ไปโอ้ยงัวหน่อย งัวหน่อยอันเพิ่นเย็น ลมพัดบ่อยๆแล้วฝนสิตกแล้วจอยแม่ว่าฮะค่ะ เลี้ยงงัวไปพร้อมไหมค่ะนี่ ค่ำแล้ว4 โมง5 โมงแรงแล้วค่ะนี่ เลี้ยงงัว ใช้น้องจอยเฮ็ดเฮา ในเฮ็ดหมู่เดียวเนาะค่ะเนาะในเฮ็ดหมู่หนึงแต่ว่าอันสิไปเมืองต้นมะกออยู่เทิงอีกสิไปเลาะเมืองอีกก่อนให้มันได้พอแกงก่อนค่ะ เก็บน้ำหัวให้ไปหน้าเจ้าของนี่แหละค่ะ หาอยู่หากินไปเนาะค่ะเนาะ เอา เฒ่าแล้วตรงเฮ็ดไข่ดอกนี่ มีไข่นมไป ไปอีก นี่ดิน้ำกัดจอย ดอกนึง โอ้ยเห็ดไข่กำลังสิอันนั้นเนาะ น้องสิใหญ่กำลังออก มืออื่นเสาบานพอดีเลย เห็นแล้วก็เอาโลดละ พอดีจุ่มๆเลย แม่นอยู่บ่ ใบตองคุกนี่ แม่นเด้ แต่ดอกจุ่มๆ ไม่ใช่หลายเลยนะ ใบตองกกนี้ให้มันขึ้น หอม คือโดดเดี่ยวเดียวดาย ให้ใส่ดอกสีแดงหมดเลยจ้ะ แห้งแล้งเนาะ ไป สวย นี่บ่ ไข่นี่บ่ โอ้ดิ อ๋อ น้องแก้วนี่ออกอีกแล้วดิ สวย
ลองใส่ สองหน่วยเลยอะ
ก็สองหน่วยหั่น
นึกว่าลูกเดียว นึกว่าลูกเดียว
ปาดเสื้อนะ ให้เกิดอีกก่อนเด้อ ค่ะเนาะ ค่ะเนาะ
ติดกันเลย
อีกแล้วนี่ เกลือมันก็ด้วย อีกนะ เอาไปช่วยสิ นี่ไข่นึง อยากอ่านวะ ก็อยากเนาะ อยากเปื่อยขึ้นอ่อน นี่จะออกเลย ที่หกออกสีแดงๆ อันนี้งามๆ ปะนะ โอ้ พอดีแกงเลยเนาะค่ะเนาะ บานละ โอ้ สุนัขกับน้ำกลนมาเนาะ มันคือพับจังซี่นะ คือข้อหักข้อพับจังซี่นะ จังซี่เนี่ย หมาเด้อนี่ หันหมาแล่นออกก่อน โอ้ย แต่เสียดายหมาเหยียบ หมาเหยียบขาหักเลย ลูกน้องก็อยากมานำเพิ่นแพ้ทางคนลูกน่ะในป่าบ่มีไผแม่นๆเห็ดอยู่เด้ มันฮกกันเนาะ โอ้ เห็นบ่พุ่นน่ะโอ้แม่นเบิดเลยจอยพุ่นน่ะ
เด้อ
นี่น่ะหมาเหยียบหมาเหยียบ
ให้ไปต่อไปเลย
มันฮกเอ้า
หัวรุด
สร้างดอกเอาลูกก็สร้างดอก คานบ่เอาดอก
เอาเลย
น่ะดอกเรื่องพุ่นโอ้ยเป็นน่ะพุ่นน่ะ
มาแล้วเมื่อวานนี้มาคือบ่เห็น
โอ้มันเนี่ยหมาเหยียบหมาอันนั้นก่อนเตะเตะ
มาหน่อยไปเลยไปเหยียบแล้วเหยียบแล้ว เหยียบแล้วคุณน่ะดอกคุณมาดอกคุณ
เตะลูกเตะ หมาก็จะเก็บเห็ดน้ำคนเอาเหยียบอะไรเห็ดให้หมาค่ะข้างหน้าค่ะ นี่นี่
เอาเอาเอา
เอา
ได้ขาหัวรุด
ยังย่านรุดไปยังรุดซ้ำเนาะ สุนัขก็เลย นี่ลูกนี่ไข่หนึ่งนี่นะ
บ่เบิดบ่
แต่นี่เด้อนี่เด้อ นี่ พูดถึงเอาจังหน่อยก่อน เอาพี่ป้อนบอกเอานะ โอ้มันเลยหมาเหยียบมุนเบิดเลย โอ้ย สมุนกับมานำ นี่เด้ <laughs> หมาเหยียบ หมาเหยียบเฉย ขาขาดเลย คือเป็นบ่มาเนาะ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้เหี่ยวเลย ตัวนี้เหี่ยว เอาตัวบ่เหี่ยวนี่นะ ว่านี่เก็บเห็ดแล้วอันนั้นเลยหกงูขาว นี่เห็ดระโงกเหลืองเริ่มออกแล้ว โอเคได้ดอกนี่ก็งามอยู่เด้อ นี่ค่ะ เห็ดระโงกเหลืองค่ะมื้อนี้นี่ค่ะ นี่แต่ดอกพอดีแกงแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้แกงนึงคือเก่าค่ะมื้อนี้ เห็ดก็เริ่มออกแล้วค่ะ ฮ้อนเอาขนาดเลยค่ะนี่ ฝนก็สิตกอีกละ ฝนสิไล่ทางแล้วค่ะ สิเมือแล้วค่ะนี่ เห็ดก็พอได้อยู่ได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คือเก่าค่ะ ฝากพี่น้องเฮาเป็นกำลังใจให้ช่องถิ่นอีสานคือเก่าเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์คือเก่าค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งพร้อมค่ะ ให้มันแจ้งเตือนว่าถิ่นอีสานจะไปหาเห็ดหยังให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ถิ่นอีสานเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ